พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ด้านล่างเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะฮะสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการเลือกความหนักในการออกกำลังกายหรือการเลือกความเร็วเวลาเราอยู่บนลู่วิ่งหรือว่าเวลาเราออกไปวิ่งข้างนอกนะครับเบื้องต้นเวลาเราขึ้นมาเจอ treadmill แต่นี้เราสามารถประยุกต์ใช้กับการออกกำลังกายที่บ้านก็ได้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าทำอย่างไรนะฮะปกติเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นกราฟก็คือที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นแสดงอัตราการเต้นของหัวใจนะครับฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายโซน โซนแรกที่ควรจะออกกำลังกายไปให้เหนื่อยถึงระดับเนี่ยคือเราจะเรียกว่าเป็น fat burn zone หรือว่ามันเป็นระดับ moderate intensity คือความเหนื่อยระดับปานกลางส่วนถ้าเป็นเขาเรียกว่าความหนักเป็น vigorous ก็คือความหนักที่หนักขึ้นเนี่ย นะครับก็คือเป็น cardio zone ก็คือทำให้หัวใจเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นโดยเครื่องทั่วไปเนี่ยก็จะมีตัววัดจับชีพจรไว้ฉะนั้นคือถ้าเราลากตามเส้นกราฟอายุนะครับขึ้นมาตัดกับตัวเปอร์เซ็นต์เราก็จะเห็นว่าขั้นต่ำเนี่ยหัวใจเราควรเต้นเท่าไหร่แต่ทีนี้ในกรณีที่เราไม่ได้มีเครื่องวัดชีพจรหรือว่าเราไม่ได้มีนาฬิกาวัดชีพจรเนี่ยเราสามารถเลือกความหนักได้ด้วยตัวเราเองสมมติว่าพอทันทีที่เรากด Quick Start เริ่มลู่วิ่งเนี่ยฮะ คือคนทั่วไปเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาคือไม่สามารถรู้ว่าเฮ้ย
โค้ชกดปุ่มแล้วเริ่มเดิน
ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกเนี่ยคือให้ออกกำลังกายที่ระดับหนักปานกลางก็คือประมาณ Fat Burn Zone เนี่ยอยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละ150นาทีก็คือวันละประมาณ22นาทีแต่ทีนี้ไอ้ระดับปานกลางเนี่ยเกิดเราไม่รู้ว่าอยู่เท่าไหร่เนี่ยไอ้ตัววัดชีพจรก็ไม่มีผมก็จะแนะนำว่าให้ลองดูทันทีที่เราขึ้นไปบนลู่วิ่งเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆเดินก่อน นะครับ เช็คง่ายๆอันแรกถ้าเราร้องเพลงได้ขณะที่เราทำอยู่ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับการร้องเพลงเนี่ยมันเป็นการหายใจออกอย่างต่อเนื่องถ้าขณะที่เราทำอยู่เนี่ยเรายังร้องเพลงได้สบายๆแสดงว่ามันเป็นความหนักระดับเบา ไม่ถึง fat burn zone ไม่ถึงระดับ moderate นะครับคือกระตุ้นร่างกายได้ไม่พอมันเบาเกินไปก็ให้เราค่อยๆ เพิ่มความเร็ว
โค้ชกดปุ่ม
ทีนี้ไอ้ความหนักระดับปานกลางของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจคนอื่นเราเอาสนใจที่เรานะครับคือบางทีเนี่ยแค่เดินเร็วเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่า ช่าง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 อะไรคือร้องเพลงไม่ได้ละแสดงว่ามันเริ่มเข้าสู่ระดับปานกลางฉะนั้นคือสำหรับกลุ่มคนทั่วไปเนี่ยให้ออกกำลังกายระดับปานกลางที่โซนนี้นะครับยังไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นไปกว่านี้แต่คือก็พยายามอย่าให้ ต่ำกว่านี้นะครับให้ได้อาทิตย์ละ150นาทีก็คือแบ่งไปจะทำวันละ22นาทีก็ได้จะเดินเร็วก็ได้จะเดินย่ำเท้าหน้าทีวีก็ได้นะครับส่วนระดับหนักนะครับ vigorous intensity หรือว่าตัว cardio เนี่ยก็คือ ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นอีก
โค้ชกดปุ่มหลายครั้ง
อันนี้สำหรับเพื่อนักกีฬาละหรือว่าใครที่ออกกำลังกายระดับปานกลางเป็นประจำ นะครับเราอาจจะต้องเริ่ม มีวิ่งเหยาะ ก็คือเมื่อกี้ระดับหนักปานกลางเนี่ยไม่ควรร้องเพลงได้แต่ยังคุยได้นะครับแต่ระดับหนักเนี่ยคือ เริ่ม เขาเรียกว่าพูดต่อเนื่องเป็นประโยคยาวๆไม่ได้ <laughs> อย่างของผมนี่ยังพูดได้อยู่ก็แสดงว่าความเร็วเท่านี้ยังเป็นปานกลางของผม นะครับผมก็ต้องเร่งขึ้นไปจนรู้สึกว่าให้มันเร็วจน พูดเป็นประโยคยาวๆไม่ได้ง่ายที่สุดเช่นลองนับ 1,101 1,102 1,103 1,104 ถ้าเวลาเรานับแล้ว 1,101 อันเนี้ยแสดงว่าเป็นระดับหนักแล้ว นะครับ
โค้ชปิดเครื่องแล้วลงมายืนที่พื้น
ฉะนั้นเราก็สามารถใช้หลักเกณฑ์ ง่ายๆแบบนี้ฮะประยุกต์ใช้กับการออกกำลังกายที่บ้านก็ได้ในกรณีที่ใครเนี่ยไม่ได้สะดวกมาที่ฟิตเนสหรือว่าไปที่สวนแล้วไม่รู้จะวัดยังไงก็คือเหมือนกันขณะที่เราเดินเนี่ยเราสามารถ talk test ก็คือเราลองทำกันกับแค่เดิน ย่ำเท้า นะครับเพราะว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยคือเขาเรียกว่าแค่ทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำงานนะครับหัวใจเต้นเร็วหายใจแรงเนี่ยให้คุณประโยชน์เท่ากับลู่วิ่งทุกประการเราก็อาจจะเป็นเดินย่ำเท้าทุกคนลองสามารถลองทำตามทำพร้อมกันนะครับสัก10 วินาทีก่อน
โค้ชเป้งกำมือหลวมๆ แล้วเดินย่ำเท้าสลับซ้ายขวาอยู่กับที่
แล้วถ้าเรายังร้องเพลงได้ช่างสบายเราก็ค่อยๆเร่งความเร็วขึ้น นะครับ เราลองคราวนี้เป็นวิ่งเหยาะละ10 วินาที
โค้ชเป้งเร่งความเร็วขึ้นจากท่าที่แล้วเป็นวิ่งอยู่กับที่ไปเรื่อยๆ
แล้วเราก็เลือกความเร็วเลือกความหนักที่เหมาะสมกับเรานะครับคือเฉลี่ยให้มันอยู่ปานกลางไปเรื่อยๆคือถ้ามันอยู่แค่ระดับปานกลางเนี่ยคือร้องเพลงไม่ไหวแต่ยังพอพูดได้เนี่ยเราจะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับตั้งเป้าไว้ทำให้ได้อย่างน้อยวันละประมาณ22 นาทีเป็นขั้นต่ำนะครับทำเป็นประจำรับรองสุขภาพดีแน่นอนครับ